สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Maeyingjapan นะคะ ช่องที่เต็มไปด้วยเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่น และเรื่องราวประสบการณ์ดีๆ แนวความคิด แล้วก็การสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะคะ ที่เราอยากจะเอามาแชร์และแบ่งปันให้ทุกคนได้เรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ โอเค วันนี้นะคะ แม่หญิงมาแชร์คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่น คำที่พูด เราอาจจะพูดแล้วก็ได้ยินได้ฟังบ่อยๆบ้างนะคะ แต่อาจจะเอ๊ะแปลว่าอะไรอ่ะคำว่าくだらないแล้วก็でたらめอ่ะสองคำนี้นะคะก็จะคล้ายๆกันนะคะ แปลว่าเหลวไหล ไร้สาระอ่าตรงนี้นะคะ อย่างไอตัวคำว่าでたらめก็หมายถึงเรื่องหรือการกระทำหรือคำพูดเนี่ยที่เหลวไหลไร้สาระ โอเค เรามาดูตัวอย่างประโยคเลยค่ะくだらないことを言わないでください。もう一もう一回言うね。くだらないことを言わないでください。ก็จะแปลว่า กรุณาอย่าพูดเรื่องเหลวไหลอ่าตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของคำว่าでたらめกันบ้างนะคะ彼はいつもでたらめを言っているね。もう一回言うね。เดี๋ยวจะพูดอีกครั้งนะคะ彼はいつもでたらめを言っているねอ่าตรงนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะงงใช่ไหมทำไมคำว่า you ถึงออกเสียงเป็น 言っているねทั้งๆที่เขียนว่า いっているใช่ไหมคะ ในภาษาพูดของญี่ปุ่นเขาจะออกเสียงว่า 言っているอ่าประโยคนี้ก็พูดอีกครั้งค่ะ彼はいつもでたらめを言っているねเขาอะมักจะพูดเรื่องเหลวไหลเสมออ่าตรงนี้นะคะคำว่า いつもแปลว่าทำแบบสิ่งนั้นเป็นประจำเป็นการบอกลักษณะความถี่ของเวเรื่องเวลานะคะ เป็นการแบบทำอยู่เรื่อยๆเป็นประจำเสมออย่างเงี้ยค่ะ โอเค หวังว่าคลิปนี้นะคะ คงจะไขข้อสงสัยเกี่ยวกับคำศัพท์ที่แปลว่าพูดเรื่องไร้สาระหรือเรื่องเหลวไหลให้กับน้องๆหรือเพื่อนๆพี่ๆที่กำลังเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นด้วยตัวเองนะคะ อยากให้ทุกคนแบบเขาเรียกอะไรนะ อ่าน ไม่ใช่อ่านแต่ในตำราอย่างเดียวค่ะ ลองมองสื่อรอบๆตัว ถึงแม้คุณจะไม่ได้ใช้ชีวิตในญี่ปุ่น อ่าแม่หญิงก็คือเรียนภาษาญี่ปุ่น ตอนเริ่มเรียนนะคะ อยู่ที่เมืองไทย ก็พูดได้ แต่พูดได้ไม่เยอะขนาดนี้ เพราะว่าเราสื่อรอบตัวเรามันยังน้อยเนาะสมัยนั้น แต่สมัยปัจจุบันเนี่ย คือคนญี่ปุ่น แล้วก็โรงงานญี่ปุ่น แล้วก็คนญี่ปุ่นเองก็อาศัยอยู่ในเมืองไทยเหมือนเป็น ทำงานอยู่ในบริษัทญี่ปุ่นใช่ไหม เขาก็จะมีแบบร้านอาหารญี่ปุ่น แล้วก็มีโบชัว มีสื่อ ต่างๆมากมาย แล้วลองมองไปดูสิ ลองหยิบยกบทความต่างๆที่เราสนใจ หรือดูซีรีส์ หรือมังงะ หรือดูซีรีส์จาก Netflix ก็ได้เนาะที่เมืองไทย เพราะเคยสอนนักเรียนแล้วนักเรียนเขาบอกเขาดูซีรีส์ญี่ปุ่นใน Netflix อ่า ตรงนี้เขาไม่ได้รู้ความหมายหรอก เขาฟังบ่อยๆแล้วเขาก็ เหมือนกับว่าฟังออกไง แล้วก็พอจะจับใจความได้เดาความหมายได้ แล้วเขาก็มาถามในคลาสเรียนว่ามันแปลว่าอะไรอะไรเงี้ย ซึ่ง อยากจะบอกว่า อืม เรียกอะไรนะ ถ้าเราอยากเก่งภาษาญี่ปุ่น แล้วก็เก่งทุกๆทักษะ อ่า อาจจะไม่ได้เก่งแบบเป๊ะเวอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายว่าไม่ได้สอบคะแนนเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราทำได้ทุกทักษะ มันจะทำให้เรารู้สึกสนุกและอยากไปต่อ อ่า ใช่ไหม แม่หญิงก็เป็น ตอนเรียนภาษาญี่ปุ่นใหม่ๆ โอ้ย อยากจะปาคันจิทิ้ง <laughs> คัดมันทุกวันเนี่ย ถ้ามันไม่ ถ้าบอกว่าไม่ได้คัด ก็คือสอบไม่ผ่านนั่นเอง <laughs> เพราะมีสอบคัด เขียนตามคำบอก ทุกครั้ง อ่า เรียนเกือบทุกวันอ่ะ ภาษาญี่ปุ่นมันก็แบบ โอ้ย เบลอ เรียนภาษาอังกฤษเสร็จ ก็คนเรียนกับอาจารย์ฝรั่งใช่ไหม แล้วก็มาเจอคนญี่ปุ่นอีก โอ้ สลับกันไปสลับกันมาอย่างนี้แหละ ในเรียนมหาวิทยาลัย สี่ปีเต็มๆ มันก็จะแบบว่าเบลอเป็นภาษาญี่ปุ่น แล้วก็ภาษาอังกฤษตีกันไปหมด แต่ตอนนี้พอเราเรียนไปสักพัก เรามองภาพออก ก็เลยอยากจะบอกน้องๆทุกคนว่า เรียนแรกๆ มันอาจจะทำให้เรารู้สึกสับสน เราไม่สนุกใช่ไหม ถ้าเราไม่รู้เรื่อง ง่ายๆเลยแก้เครียดโดยการไป อ่านมังงะ อ่า การ์ตูนญี่ปุ่นเนาะ หรือดูอนิเมะ อ่า มันเป็นภาพด้วย มันก็จะทำให้เรารู้สึกสนุก เห็นภาพ แล้วก็มีสบายตาดูเรื่องที่เราชอบ อาจจะไม่ชอบใช่ไหม อ่ะ ฟังเพลง ฟังเพลงก็ไม่ชอบอีก เออ ไม่ชอบอะไรสักอย่างเลย มันก็จะทำให้ อ่า อันนี้พูดจริงๆนะ การพัฒนาศักยภาพความรู้ทางภาษาญี่ปุ่นก็จะไปแบบช้าๆ แต่ถ้าเรามีอะไรที่ชอบสักอย่าง มันก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้เราอยากจะเรียนรู้ แล้วก็รู้ให้มากกว่าเดิม มันจะทำให้เราเก่งขึ้นกว่าเดิม โดยที่เราเองก็แบบประหลาดใจตัวเอง อย่างแม่หญิงเองพูดได้แค่คำว่า こんにちは ありがとうございます แค่นี้แหละ ถาม อย่ามาถามต่อนะอาจารย์ หนูตอบไม่ได้ <laughs> ถ้าถามต่อหนูจะวิ่งหนีอะไรประมาณเนี้ย อืม โอเค หวังว่าคลิป วันนี้คงจะ มาเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็มา สร้างประโยชน์ให้กับน้องๆนะคะ ไม่มากก็น้อย ใครชื่นชอบ ภาษาญี่ปุ่น แล้วก็วัฒนธรรมญี่ปุ่น หรืออะไรที่เกี่ยวกับญี่ปุ่น แล้วก็แนวคิดไลฟ์สไตล์ของแม่หญิง อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ใครมีคำถามเขียนไว้ในคอมเมนต์นะคะ อ๋อ อย่าลืม ฝากอีกอย่างหนึ่งค่ะ ผลงานของแม่หญิงก็คือ Ebook เล่มหนึ่งแล้วก็เล่มสองนะคะ หนึ่งร้อยประโยคเอาตัวรอดในญี่ปุ่น แล้วก็เล่มที่สองก็คือพูดญี่ปุ่นเก่งเวอร์ ไม่ต้องจบเอกญี่ปุ่นก็สามารถฟุตฟิตได้ แล้วถ้าใครอยากจะ เรียนแบบตัวต่อตัวเข้มข้น อยากจะพูดให้มันได้สักทีอะเรียนมานานละ อยากมีคนช่วยชี้แนวทาง ชี้แนะเนาะ ไม่อยากงมเข็มในมหาสมุทรหรือไม่อยากงมต่อไปละ โอเคแม่หญิงเป็นพี่เลี้ยงให้ได้ค่ะ เป็นคอร์สเรียนตัวต่อตัวค่ะ take care นักเรียนเต็มที่ค่ะ เพราะว่าเราไม่ใช่แบบได้เงินมาแล้วก็เทนักเรียนนี้ไม่ใช่แม่หญิงแน่นอนค่ะ อันนี้น้องๆในคลาสทุกคนคือพูดเป็นเสียง feedback เดียวกันว่า เออรู้สึกดีที่ได้เรียนกับพี่ เพราะว่าพี่แบบใส่ใจ คือค่าเรียนอย่างเงี้ย ทุกคนแต่ละอาจารย์ทุกท่านมีใจที่สอนแต่บางท่านก็คือไม่มีเวลาอ่านสอนเป็นวิดีโอใช่ไหมแล้วไม่ได้ take care after after care แต่เราคือ after care take care ที่ทั้งดันทั้งคือแบบว่าช่วยให้คุณเก่งขึ้นและอยู่ที่ว่าคุณจะรับหรือเปล่าเท่านั้นเอง โอเค ไปจริงๆละพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ เราพบกันใหม่นะ บ๊ายบายค่ะ